น้อมไปที่หลวงปู่ดู ไปที่องค์ปฐมบรมมหาจักรพรรดิขอบารมีหลวงปู่แผ่ไปทั้งสามแดนโลกธาตุและแผ่บุญนี้ ให้กับหลวงตาม้า ผู้เป็นครูบาอาจารย์ของเราในครบ วันครบรอบวันเกิด ของท่าน ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ในครั้งนี้ ขอให้ท่านนั้นเป็นผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรง มี ความเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับพวกเรา ตลอดไป และแผ่บุญให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันในการจุดเทียน ขอให้ท่านทั้งหลายเป็นผู้ที่มีโชคมีลาภ แคล้วคลาดปลอดภัย มีความสว่างทั้งทางโลกทางธรรม คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาแบบรวดเร็วทันใจด้วยเทอญ พุทธังมีโชค
พุทธังมีโชค
ธัมมังมีโชค
ธัมมังมีโชค
สังฆังมีโชค
สังฆังมีโชค
พุทธังแคล้วคลาด
พุทธังแคล้วคลาด
ธัมมังแคล้วคลาด
ธัมมังแคล้วคลาด
สังฆังแคล้วคลาด
สังฆังแคล้วคลาด
สาธุ สาธุ สาธุ